ไปโจ้เข้าไปลูกไป ไปโจ้เข้ามาลูก
สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ คุณตาก็พามาชมอะไรที่มันสวยๆงามๆดูแล้วก็ให้รู้สึกสดชื่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่คืออะไรหรือคุณตาวิถีไทย ทำไมลายของเขามันสวยจริงๆอย่างที่คุณตาพูดนี่ขนาด ดูแบบ มืดๆได้นี่บ่มีความสว่างนะบ่ได้สว่างปานไหนปกติแล้วก็เวลาถ่ายวิดีโอถ่ายอย่างนี้ต้องหามุมที่มันแจ้งๆนะอันนี้ก็บ่แจ้งปานไหน <laughs> คุณตาวิถีไทย นี่คือว่านอะไรหรือลายสวยงาม เหมือน นกคุ้มเพิ่นว่าลายของเขาเหมือนนกคุ้มเลยอันนี้ก็คือว่านนกคุ้มท่านผู้ชมไหม สวยงามนักแล เวลาที่เฮา เห็นต้นไม้อะไรที่มันงามๆเด่นๆนี่ เฮาก็รู้สึกสดชื่นนำได้ ทีนี้เฮามาเบิ่งคุณสมบัติของต้นว่านต้นนี้ว่ามันเป็นอย่างไรบ้างประการแรก เป็นต้นไม้มงคล คำว่านกคุ้ม คุ้มปกป้องคุ้มภัยอันนี้ที่คุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่งใน เฟซบุ๊กอยู่ใน YouTube แล้วก็ พวกปราชญ์ชาวบ้านที่เขาเอามารีวิวเนี่ยเขาบอกว่าว่านนกคุ้มนี่มันจะเป็นต้นไม้ที่ปกป้องคุ้มภัย ภัยที่เกิดจากอัคคีภัย ภยันตรายต่างๆที่เป็นภัยที่สิเข้ามาหาเฮาปกป้องคุ้มภัยเห็นบอก อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โบราณเพิ่นบอกว่ารู้ไว้ใช่ว่าใช้บ่าแบกหามนะอันนี้คือคำสุภาษิตพังเพยของคนโบราณอันนี้เฮากะเอามาปลูกไว้อย่างน้อยๆก็เพื่อความสวยงามละประการที่สองนะนอกจากจะเป็นปกป้องคุ้มภัยแล้วยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงาม เป็นไม้กระถางนี่ปลูกไว้อยู่ใสก็จะสวยก็จะงามอยู่ที่นั่นนะ ประการที่สาม นกคุ้มยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศเห็นบ่นี่ ปลูกไว้ได้หลายเวลาที่เฮาอยู่ใกล้ๆเขามันสีรู้สึกสดชื่น สูดอากาศเห็นบ่มีแหงได้ เข้าไปในโรงเรียนบัดนี้คุณครู เอาละ วันนี้ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสีต้นว่านนกคุ้มเอากระดาษดินสอขึ้นมา นักเรียนมักขนาดวิชานี่เพราะว่าเป็นใช้จินตนาการในการวาดการเขียนนะ แต่วัดปลายผู้กัน แล้วยังจินตนาการว่าลายของนกคุ้มนี่มันต้องเห็ดแบบนี้แบบนี้วาดแบบนั้นแบบนี้นะ <laughs> บ่มีไผขาดวิชานี่ เข้าไปถึงรั้วมหาลัยรั้วมหาลัยนี่ก็ต้องพูดถึงการวิเคราะห์วิจัย พวกเธอไปหาข้อมูลมาสิ แท้จริงแล้วว่านนกคุ้มเนี่ยเป็นว่านของ ทวีปใดประเทศใดนะหรือว่าเป็นของไทยเป็นของไทยแท้ๆนี่แหละเป็นพื้นถิ่นของไทย ไปหาข้อมูลมาแล้วก็เอามา present หน้าห้อง ใครที่ได้ข้อมูลถูกต้องละเอียดครบถ้วน อาจารย์ก็จะให้คะแนนตามเนื้อหา ทีนี้นอกจากจะเป็นไม้สำหรับ เขาเรียกว่าบูรณาการกับการเรียนการสอนแล้วนะ ยังเป็นต้นไม้เศรษฐกิจอีกนะเวลาที่เรา search ข้อมูลเข้าไปนี่มันสิมีตัวเลขตัวเงินอยู่ในหันพร้อมเห็นบ่ ว่านนกคุ้มพร้อมกระถาง50 บาท60 บาทหรือกอใหญ่ๆนี่ พุ่มใหญ่ๆนี่เป็นร้อยนะเป็นร้อยเลยทีเดียวเห็นบ่เป็นราคาหรือ ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่เอาต้นว่านนกคุ้มมาฝากยาย ยายก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะเอาอะไรนะทำคอนเทนต์ลง YouTube พอดีได้ว่านกคุ้มไม้มงคลสวยๆขอบน้ำใจจริงๆเพิ่นว่า <laughs> เว้าไปน้ำลายแตกซ่าๆเนาะคุณยายยูทูบเบอร์เอาละสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมู่หุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ ว่านนกคุ้ม ว่านมงคล ปกป้องคุ้มภัยพยันตรายจากอัคคีภัยและภัยต่างๆ เป็นว่านประดับสวยงาม เป็นว่านฟอกอากาศ เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้เป็นของฝากของที่ระลึก ครับท่านผู้ชม